บทที่เจ็ดสิบห้า นนท์เร่งรับประทานอาหารเช้าเสร็จอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ เขาลุกขึ้นยืน ทอดสายตาขอรู้แก่โทษ ไปสบสายตาตัดพ้อของลูกสาว พ่อมีงานลูกต้องรีบไปแต่เช้า เขาออกตัว สุนันทินีทราบดีว่าบิดาเบื่อถวัลย์ศักดิ์พงษ์บดินทร์ ซึ่งระยะนี้ลงทุนตื่นเช้ามานั่งโต๊ะอาหารเช้าด้วยทุกวัน ถวัลย์ศักดิ์พร่ำพูดแต่เรื่องการค้า การเงิน เศรษฐกิจที่ฝืดเคือง เพราะรัฐบาลแก้ไม่ถูกจุด ไพร่และผู้ดี คนมีสกุลกับคนไร้หัวนอนปลายเท้า และเผลอๆก็พูดถึงการลงทุน ท่าอู่ต่อเรือ สุนันทินีคิดว่านนท์หนีได้ หล่อนก็หนีได้ พอนนท์ลุกได้สักครู่ หล่อนก็อิ่มอาหาร แล้วขอตัวเดินไปที่ห้องเล็กติดเฉลียง สั่งให้ยกเครื่องน้ำชาไปที่นั่น พิษยกถาดน้ำชามาให้ แต่ยังไม่ทันจะวางบนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าสุนันทินี ถวัลย์ศักดิ์ก็ตามเข้ามา คงรีบรับประทานอาหารที่เหลือในจานอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ อ้าว ทำไมมีถ้วยเดียว เขาถาม อีกถ้วยสิ ฉันจะทานกับคุณสุ พิษมองเขาอย่างหมั่นไส้ เดินไปหยิบถ้วยและจานรองอีกชุดหนึ่งมาจากตู้ข้างฝา ซึ่งเก็บของใช้เล็กๆน้อยๆไว้ เพื่อหยิบฉวย งานชงชานี้เป็นงานของสุภาพสตรีนะครับ แต่วันนี้สุภาพบุรุษขอแสดงฝีมือ ถวัลย์ศักดิ์แตะริมฝีปากด้วยผ้าเช็ดมือสีขาว ปักอักษรสอแทนสรภพไว้ด้วยสีขาวเช่นกัน ผ้าเช็ดมือนี้เป็นผ้าเช็ดมือประจำบ้าน เป็นผ้าเนื้อดี เย็บปักประณีต เกือบเป็นผ้าเช็ดหน้าได้ และถวัลย์ศักดิ์มักถือติดมือไปใช้นอกโต๊ะอาหารบางครั้ง ถวัลย์ศักดิ์เป็นคนนิยมอักษรย่อ สุนันทินีเห็นสังเกตหลายครั้งแล้วว่า เขาใช้ของที่มีลายปักหรือเขียนเป็นอักษรย่อชื่อเขาอยู่เสมอ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ไม่เว้นถอถุง ถวัลย์ศักดิ์ก็พอพานพงบดินทร์ แปลงเป็นภาษาอังกฤษก็ ที และ พี เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตและเสื้อนอกของเขาหลายตัวปักอักษรถอพอหรือ ที พี และก็ยังพกผ้าเช็ดหน้า เนคไท และชั้นในบางชิ้น ซึ่งมีอักษรเหล่านี้ตัวใดตัวหนึ่ง ใครไปเห็นเข้าก็ซื้อมา เขามีสินค้าปีแอร์กระแดงหลายชิ้น คงชอบว่าอักษรพีนั้นเข้ากับพงบดินทร์ได้ นายอาเธอร์อะไรคนหนึ่ง เป็นคนอังกฤษเคยเล่าว่าชอบไปซื้อของที่อัลทรัปฮอลล์ คฤหาสน์ของเอิร์ลแห่งสเปนเซอร์ บิดาของเลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์ หรือเจ้าหญิงแห่งเวลส์คนปัจจุบัน เขามักขอซื้อกระดาษห่อของขวัญมาด้วย เพราะออกแบบเป็นลายเอ สวมโคโรเนต วงหรือมงกุฎเล็ก ซึ่งบอกฐานะว่าเจ้าของชื่อย่อนั้นมีบรรดาศักดิ์สูงระดับเอิร์ล เขาจะได้มี เขาจะได้โมเมเอาอักษรเอสวมมงกุฎมาเป็นชื่ออาเธอร์ของเขาเอง ห่อของขวัญให้เพื่อนฝูงโก้ไปเลย เบิร์ต เรโน ดาราดังมีอักษร อาร์ แทนเรโน ตัวเบอร์เรอร์ติดหน้าประตูบ้าน ซึ่งทำด้วยเหล็กดัด เขาบอกว่าความจริงเป็นอักษร อาร์ ของบริษัทภาพยนตร์รีพับลิก เขาไปได้มาเก็บไว้ พอปลูกบ้านก็เอามาทาสีใหม่ ติดประตู ติดประตูไว้อย่างงดงาม ถวัลย์ศักดิ์ดูจะชอบอักษรย่อมาก สุนันทินีอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าผ้าเช็ดมือบ้านนี้ไม่ใช่ตัวสอเสือ แต่เป็นถอถุงหรือพอพาน เขาอาจเก็บใช้ส่วนตัวบ้างก็เป็นได้ ถวัลย์ศักดิ์รินน้ำชาจากกาลงไปครึ่งถ้วย เติมนมอีกครึ่งถ้วย คนแล้วออกสีขาว คนแล้วออกสีขาวของนมมากกว่าสีน้ำตาลของชา เขาตักน้ำตาลใส่ลงไปในถ้วยหนึ่งถึงห้าหกช้อน แต่ชะงักมือที่ถ้วยที่สอง กี่ช้อนครับ คุณสุ ไม่ไหวค่ะ ไม่ชอบนมมากอย่างนั้น หยอดนิดเดียวกับน้ำตาลสักช้อนกว่าๆก็พอ แต่ใส่นมมากๆ อร่อยนะครับ ลองก่อน เคยลองค่ะ จะอ้วก ไม่ชอบเลยจริงๆ พี่นั้นหน้าเคร่งอยู่แล้วยิ่งเคร่งหนัก ขณะเดินไปหยิบถ้วยชา พร้อมจานรองมาอีกชุดหนึ่ง รินให้นายสาวเสียเลย เติมนมนิด น้ำตาลหน่อย อย่างที่ทราบว่าชอบ ลองหัดดูก็ดีนะครับ ผู้ดีเขาดื่มชากันอย่างนี้ พิษตวัดตาแวบมาอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ ผู้ดีอีกแล้ว สุนันทินีพูดให้ขันเสีย พิษเขาไม่ชอบนะคะ พวกกล้วยเชื่อมหรืออะไรที่ราดกะทิ เขาไม่กิน วันหนึ่งเขาบอกว่าไม่เอากะทิ คนขายบอกว่าผู้ดีเขากินกันอย่างนี้ พิษหมั่นไส้แทบอยากจะคว่ำหาบ เพราะคนขายเองก็มองไม่เห็นลักษณะเป็นผู้ดีอะไรเลย หรืออย่างพวกผู้ดีฝรั่งขนาดแท้ พวกสกุลเดร็กเซล หรือบิดเดิลอะไรนั่น ลูกสาวเคยเล่าว่าเชิญแขกมาบ้าน พอดื่มแชมเปญเสร็จ แขกก็ขว้างแก้วเข้าเตาผิงแตกกระจาย เขาได้ยินมาว่าผู้ดีมีเงินดื่มแล้วก็ขว้างแก้วแตกเลย คนอื่นจะได้ไม่ดื่มซ้ำรอย ที่ต้องขว้างเข้าเตาผิงก็เพราะกลัวเศษแก้วเกลื่อนพื้นห้อง พอทราบว่าแขกเข้าใจกันอย่างนั้น ก็ทำตัวเป็นเจ้าภาพที่ดี ขว้างไม่ให้แขกเขิน แม่หน้าหงิกไปเลย เพราะแก้วแชมเปญนั่นเป็นของดี ราคาแพงมาก เอามาขว้างเล่นเสียเปล่า มีคนแบบนี้อีกมากนะคะ เขาไม่เข้าใจว่าผู้ดีจริงเป็นยังไง นึกเดาๆเอางั้นเอง แต่มันก็กลายเป็นผู้ดีเถื่อนแทนผู้ดีแท้ คุณสุครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอความกรุณาเป็นการส่วนตัว ถวัลย์ศักดิ์มองพิษ คุณสุต้องการอะไรอีกไหมคะ พิษถาม พิษมีงานต้องทำ แต่ถ้ามีอะไรก็เรียกนะคะ พิษจะบอกนายเจิดเขาด้วยว่า ถ้าได้ยินเสียงคุณสุให้รีบเข้ามา พิษสะบัดออกไปจากห้อง ผมอยากบอกคุณสุว่า ผมพบผู้หญิงมาก็มาก ไม่เคยประทับใจใครเท่าคุณสุเลยครับ ส่วนเรื่องที่คุณสุถูกสลัดลักพาตัวไปนั้น ผมไม่นึกรังเกียจเลยจริงๆ คือผม สวัสดีครับ อยู่กันที่นี่เอง เสียงห้าวแฝงกังวาน รื่นเริง ทักทายมาจากประตู สุนันทินีหันขวับไปมอง คุณการ ลงมาทำไมกันคะนี่ หล่อนอุทาน ยังพอมีสติว่าอยู่ต่อหน้าคนอื่น ขาเป็นยังไง เดินได้ดีแล้วเหรอคะ หล่อนเองก็ทราบดีกว่าใครว่า การชนกอาการดีขึ้นมาก หลังจากไข้ส่าง และได้นอนพักสามวันเต็ม หมอมาดูแผลที่ต้นขาของเขาเมื่อวานนี้ ออกปากชมว่าหายเร็ว รอยแดงช้ำหายไป บริเวณเนื้อที่ฉีกขาดเป็นสีชมพู และรอยเย็บของสุนันทินีก็ช่วยให้เนื้อประสานกันเร็วขึ้น ท่านให้ผมยืมไม้เท้าอันหนึ่งครับ กาญชนกตอบเดินเขยเกเข้ามานั่งเก้าอี้เดี่ยวตัวหนึ่งอย่างลำบากเล็กน้อยสุนันทินีรีบลุกไปหยิบม้าเตี้ยตัวที่บิดาใช้วางเท้ามาจัดให้กาญชนกได้วางขาเหยียดในท่าสบาย กาญชนกมองหล่อนแล้วยิ้มให้ ดวงหน้าของเขาสะอาดและคมสันเสียจนสุนันทินีต้องยิ้มตอบอย่างอดไม่ได้ หล่อนหน้าแดงเมื่อเขาละสายตาลงมาที่ทรวงอกอวบใต้เสื้อคอแหลมค่อนข้างลึก เขาแต่งตัวเรียบร้อยสวมกางเกงสีน้ำตาลและเสื้อเชิ้ตใส่เล่นสีขาวตัวหลวมสวมรองเท้าแตะพื้นหนาสีน้ำตาลเหมือนกางเกงเขาคงต้องเจ็บขาซ้ายมากทีเดียวเวลาดึงกางเกงขึ้นไป หน้าตาของเขาดูสะอาดและแจ่มใสไม่ใช่หน้าคนเจ็บที่ทำให้หล่อนเหมือนจะขาดใจอยู่เมื่อสองสามวันนี้ หล่อนมองเขาด้วยดวงตาอ่อนเชื่อมฉายแววหวาน คุณสุครับคุณสุ ขอโทษค่ะแหมไม่ทันฟังคุณถวัลย์ศักดิ์พูดว่าอะไรนะคะ ผมขอถามสองครั้งนะครับคุณสุไม่ทำท่าว่าได้ยินเลยถวัลย์ศักดิ์ตอบว่า ผมชวนคุณสุลงไปเดินเล่นข้างล่างห้องนี้มันชักเหม็นอับขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นจะเป็นเพราะปิดประตูเฉลียงเอาไว้ สุนันทินีพูด ไม่เป็นไรเปิดเสียก็หายอับ หล่อนเดินไปเปิดประตูเฉลียงซึ่งเป็นเฉลียงด้านข้างมีลมเย็นพัดพลูเข้ามาจริงๆมีเสียงดังโครมอยู่ข้างนอกกระเบื้องแตกกราวสุนันทินีหันขวับไปมองเห็นมณีกำลังลนลานหลบเข้ากำบังหลังเก้าอี้หวายตัวใหญ่ กระถางใบโตที่ตั้งอยู่บน แป้นลูกกรงเป็นระยะนั้นขาดช่วงไปใบหนึ่งซึ่งควรจะเป็นใบที่กลิ้งอยู่ที่พื้นแตกราวครึ่งใบเศษกระเบื้องกระจายเกลื่อน สุนันทินีทราบทันทีว่า มณีต้องปีนขึ้นมาแอบฟังการสนทนาที่เฉลียงแต่จะเพื่ออะไรหล่อนก็ไม่เข้าใจ มาทำอะไรที่นี่ฮะมณี หล่อนถาม มณีไม่ได้มาทำอะไรนะคะ เด็กสาวพูดเสียงแหลมกระถางมันตกลงมาเองมณีอยู่เฉยๆคุณสุอย่าโทษมณีนะ โทษลมก็แล้วกันนะลมแรงจงใจพัดตกลงมากระถางเดียวนี้แหละ สุนันทินีประชดให้ แต่มายุ่งอะไรที่บ้านใหญ่ แม่ให้เอาปลามาส่งหรือทำไมไม่ไปที่ครัว มณี เอ่ออยากมาถามข่าวค่ะ ข่าวอะไร เขาว่าพี่การเจ็บมาก มณีอยากมาช่วยพยาบาล มาอาสาช้าไปแล้ว ลูกเดินได้ นั่งอยู่นั่นแน่ เข้ามาสิมณี สุนันทินีพยักหน้า เรียกมณีเข้ามาในห้อง หล่อนไม่คิดจะหึงหวงเด็กสาวอีกแล้ว เพราะทราบว่ามณีก็หลงกาญชนกลมๆแล้งๆไปอย่างนั้นเอง และกาญชนกก็ออกจะมีรูปร่างหน้าตาชวนฝันสำหรับเด็กสาวๆ สุนันทินีเองก็ยังอดที่จะหลงรักเขาไม่ได้ อย่างไรก็ตาม หล่อนก็อดหมั่นไส้มณีนิดๆไม่ได้ ที่ตะกายมาถึงตึกใหญ่ เพราะห่วงกาญชนก ถวัลย์ศักดิ์มองมณีด้วยสายตาพิศวง มณีค่ะ สุนันทินีบอก ลูกสาวแม่นุ่มกับนายไม้ ขายปลาอยู่ที่นี่ เขามาเยี่ยมคุณการ แม่นุ่มแกรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าให้คุณการเป็นประจำ หวัดดี พี่การ สวัสดี ขอบใจที่มาเยี่ยม เขาว่าพี่การโดนเข้าหว่างขาพอดีหรือ มณีถาม คงไม่ถึงกับด้วนหรอกนะ สุนันทินีไม่ทราบว่าจะขันดีหรือโกรธดี กาญชนกกลั้วหัวเราะอย่างลำบาก เขาเห็นสีหน้าผะอืดผะอมของสุนันทินี ก็ยิ่งนึกขัน ไม่หรอก คุณสู่ช่วยพยาบาล หาหมอมาดูแลอย่างดี ตอนนี้เลยค่อยยังชั่วแล้ว ตอนนี้คุณสู่ดีด้วยแล้วหรือ มณีถาม วันที่เจอกันหนนั้น เห็นด่าออกขโมง หนไหนครับ ด่าขโมงเรื่องอะไร ถวัลย์ศักดิ์ถามเร็ว ช่างเถอะค่ะ มณีน่ะพูดมาก สุนันทินีนึกได้ว่าที่พิษยอมออกไปดีๆ เพียงพูดทิ้งท้ายไว้ว่าจะเรียกนายเจิดมาเฝ้านั้น เป็นเพราะพิษยืนอยู่ตรงประตู คงเห็นแล้วว่าการชนกกำลังจะมุ่งมาทางนี้ ดื่มชาไหมคะ คุณการ สุนันทินีถาม ขอบคุณครับ พิษบอกจะชงกาแฟให้ผมถ้วยหนึ่ง ถวัลย์ศักดิ์นิ้วหน้า พิษและบุญเทียมหน้าเงางอใส่เขา แต่ดูจะเต็มใจรับใช้เจ้าคนงานคนโปรดของนนท์คนนี้ เผาไม่สนใจเขาเลย ชอบแต่ชอบคุยกับเจ้าหมอนี่เช่นกัน นนท์สุภาพกับเขา แต่นนท์ก็ถูกคอกับการสินทบ คนอย่างถวัลย์ศักดิ์พงษ์บดินทร์นั้น ชาติตระกูลสูงส่ง หาเทียบได้ยาก ทำไมจึงตกเป็นรองคนงานขี้ข้าคนนี้ พิษยกกาแฟเข้ามาอย่างยิ้มแย้ม เพราะถึงแม้พิษจะไม่ชอบใจในความสัมพันธ์ลักลอบ ระหว่างการชนกกับสุนันทินี พิษก็ไม่ชอบถวัลย์ศักดิ์มากกว่า ดูเขาจะขึ้นสมอง เรื่องไพร่ ผู้ดี ขี้ข้า และยกตนสูงจนดูน่ารำคาญ พิษเองรู้ฐานะตนดีว่าเป็นแค่คนรับใช้ แต่พิษก็ทนไม่ได้ เวลาที่ถวัลย์ศักดิ์ทำตัวเหนือนนท์และสุนันทินี ซึ่งถวัลย์ศักดิ์เข้ามากินอยู่ฟรีที่โสมเวชนี้ แถมยังจะตื้อนนท์ไปลงทุนอู่ต่อเรืออะไรนั่นอีกด้วย วิเศษจริงล่ะ มากินของเขาทำไม พิษเคยคิด อยู่ๆก็มา พระเขากินอยู่สบาย เรียกเอานั่นเอานี่ อย่างคุณการน่ะ เขาก็ดีว่าไม่เคยเบ่งอะไรเลย ทั้งๆที่ท่านก็รักเขา ก้มหน้าก้มตาทำงานไป ถ้าเป็นคุณถวัลย์ศักดิ์อาจไปโพลธนาแล้วว่าได้คุณสุเป็นเมีย นี่เขากลับอยู่เงียบ สุดแล้วแต่ว่าคุณสุจะเอายังไง คุณสุก็คุณสุเถอะ ทำอะไรพิลึก มณีมองคนนั้นคนนี้ แล้วตบขาตัวเอง มณีไม่ตั้งใจมากวนหรอกนะนี่ หล่อนพูด เป็นห่วงพี่การ เลยแวะมาเยี่ยมเท่านั้นเอง ได้เห็นดีแล้ว ได้เห็นว่าดีแล้วก็ค่อยสบายใจ มณีลาละค่ะทุกคน ขอบคุณคุณสุที่ให้มาเยี่ยมพี่การ อ้อ ขอเดินผ่านบ้านด้วยนะคะ มณีไม่ได้ใส่รองเท้า กลัวกระเบื้องบาด มณีจะลงบันไดหลังค่ะ ลาก่อนนะพี่การ แล้วพบกัน ถวัลย์ศักดิ์มองหน้าสุนันทินี ว่าไงครับ เรื่องไปเดินเล่น ไปสิคะ คุณการอาจจะอยากบริหารขา ไหวไหมคะ ถวัลย์ศักดิ์หน้าเสีย เห็นถนัดด้วยความผิดหวัง คงไม่ไหวหรอกครับ เขาพูดเร็ว แข้งขาไม่สมประกอบอย่างนั้น เดินดีไม่ดี หกล้มขาหักอีกข้าง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเดินได้ กาญชนกพูด ขาเจ็บอย่างนี้ ยิ่งต้องเดินครับ ยิ่งไม่เดินก็จะยิ่งแย่ พอดีพอร้าย อัมพาตกิน เขาลุกขึ้นอย่างว่องไวไม่น่าเชื่อ ออกไปข้างหน้าเถอะนะคะ บันไดหน้ามีราวลูกกรง คุณการจะได้อาศัยเกาะพยุงตัว บันไดหลังนี่มันไม่ไม่มีที่ให้เกาะ สุนันทินีนำออกจากห้อง มุ่งไปด้านหน้าสวนทางกับรักษา ซึ่งกำลังเข้ามาจากประตูใหญ่ อ้าว คุณรักษา สุนันทินีทัก ท่านให้ผมเอาเอกสารในห้องทำงานครับ รักษาพูด จะให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ที่ รักษามองตามคนทั้งสามไป สีหน้าไม่สู้ดีนัก เจ้านักโทษประหารที่เขาไปบีบคอเอาตัวมาจากประชุมชักจะกำแหงหาญใหญ่ เวลานี้ถึงกับเข้ามาอยู่ในบ้าน นนท์เองก็โปรดปราน หารู้ไหมว่าลูกสาวของตัวน่ะถูกมันงาบไปเสียนานแล้ว รักษาไม่ทราบเงื่อนงำความสัมพันธ์ระหว่างกาญชนกกับสุนันทินีอย่างที่เพาทราบส่วนหนึ่งและพิศทราบอีกส่วนหนึ่ง เขาก็คิดตามประสาผู้ชายว่าสุนันทินีเป็นแม่ม่ายแต่งงานคืนเดียวสามีตาย คงยังติดใจรสเพศสัมพันธ์ ก็เลยคว้าคนใกล้ๆมาบำเรออารมณ์ ในทัศนะของรักษานั้น กาญชนกไม่มีอะไรดีเลย นอกจากรูปหล่อ แล้วก็ประจบเก่ง จนนนท์โปรดปรานและไว้เนื้อเชื่อใจ พ่อรัก พ่อรัก ลูกสาวหลง อีกหน่อยก็จะมาเป็นนายเขา รักษารู้สึกว่าเขาจะทนไม่ได้เอาจริงๆ ถ้าจะมีนายเป็นคนขี้คุก เขาเอากาญชนกมาทำงาน เพราะหวังเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่กาญชนกทำท่าจะถางทางโล่งไปครอบครองสมบัติทั้งหมดของเจ้าพ่อเกาะอูฐแบบนี้ เขาเห็นจะยอมไม่ได้ เขาเลือกหยิบเอกสารที่นนท์ให้มาหยิบ พบแผนสร้างโรงงานที่กาญชนกร่างเอาไว้มีรอยแก้ไขเพิ่มเติม และมีแผ่นใหม่ที่ทำสมบูรณ์ ก็เลยนั่งลงศึกษาเส้นโยงใยต่างๆ เขาอาจใช้สิ่งก่อสร้างที่กาญชนกออกแบบและคุมงานสร้างเอง นี่แหละทำลายตัวกาญชนกได้ คนกำเริบเสิบสาน ไฟสูงเกินศักดิ์ไม่ควรอยู่ให้โรคโลก ถวัลย์ศักดิ์ก็กำลังเคืองกาญชนกที่สามารถเข้าขวางไว้ระหว่างตัวเขากับสุนันทินีอย่างได้เป็นผล ในที่สุดก็ยอมแพ้ขอตัวกลับเข้าบ้าน นึกแช่งด่าคนบ้านนี้ที่ช่างหาทางขวางเขาไว้ได้ทุกคนไม่ว่านายว่าบ่าว สุนันทินียืนอยู่ตามลำพังกับกาญชนก เห็นเขาทอดตามองมาอย่างหวานเชื่อมนักก็ชักเขิน เพราะปกติไม่ค่อยจะอยู่ด้วยกันกลางแจ้ง ซึ่งมีสายตาคนอาจมองมาเมื่อไรก็ได้ หล่อนรีบเดินหนี แต่เขาก็เขยกตามไป ยันตัวด้วยไม้เท้า ซึ่งนนท์ให้เขายืมใช้ หล่อนเดินไป เดินชมไม้ดอก ไม้ใบ พยายามไม่มองหน้าเขา รู้สึกเหมือนเด็กสาวที่กำลังมีหนุ่มตามขอความรัก ใจจริงก็ไม่อยากหนี แต่อายว่าเขาอาจจะพูดอะไรให้ตีหน้าไม่ถูก หางตาหล่อนเห็นเขาสะดุด ก็เหลือบแวบขึ้นมามองหน้า เห็นถนัดว่าเขามีสีหน้าเจ็บปวด ก่อนจะคลายออกวางเฉยเป็นปกติ หล่อนวิ่งกลับไปหาเขาเกือบเป็นถลา คุณกาญชนก โธ่ เจ็บมากไหมคะ เขาสบตาหล่อน แล้วก็เหมือนโลกหยุดหมุน แววตาของเขาวิงวอนอ่อนหวาน ทำให้สุนันทินีรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก คุณ เอ่อ หล่อนอึกอัก คุณยังเจ็บ เดินมากไม่ดี กลับกันก่อนเถอะค่ะ ไม่ควรออกมาเลย จริง ผมไม่ควรออกมากับนัน เขายอมรับ ผมยังไม่ค่อยคุ้นที่จะไปไหนกับนันอย่างเคยกัน ใจคอมันพานจะสั่น ถ้าเราอยู่ด้วยกันนานๆ ผมอาจสงบสติอารมณ์ได้ดีขึ้น อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ หล่อนปราม หลบตาเขาแล้วหันไปเด็ดดอกไม้ใกล้มือ เผอิญเป็นแค่ชบาซ้อนดอกโตสีส้มสด เขาเขยกมาซ้อนหลัง มือแตะเอว อย่าค่ะ เดี๋ยวคนเห็น หล่อนปรามอีก โกรธผมเรื่องอะไร นันจ๋า เขาถามเสียงออดอ้อน อะไรกันคะนี่ สามคืนแล้วนะ นันไม่ให้ผมกอดเลย ตั้งแต่คืนที่ผมส่างไข้ ก็หลบผมเรื่อยมา ไม่ยอมอยู่ตามลำพังกับผม อยากให้พักมากๆค่ะ จะได้หายเร็วๆ นันนอนไม่หลับทุกคืนเลย มารู้เขาได้ยังไงนะ รู้ เพราะผมเองก็ไม่หลับ ผมนอนฟังนันเดินไปเดินมา พลิกตัวกระสับกระส่ายในห้อง อยากไปปลอบ แต่ก็ไม่กล้า ผมยังเดินไม่คล่อง ใครมาก็คงหนีไม่ทัน แล้วเจ็บอยู่อย่างนี้ ก็มี ก็มีคนผมมาคอยดูเรื่อย เดี๋ยวคนเจ็บ เดี๋ยวคนเจ็บหายจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม หล่อนนิ่ง โกรธผมหรือเปล่า เปล่าค่ะ นันจ๋า ผมคิดถึง ผมต้องการนัน อย่าพูดอย่างนั้น นันจ๋า เขาไล่ต้นแขนหล่อนแผ่วเบา อย่ามาแตะเขานะ หล่อนอุทาน แล้วขยับหนี ห้ามแตะ ห้ามพูด ห้ามทุกอย่าง นันเป็นอะไรไป นันกลัวผมหรือ กลัวทำไม หล่อนอยากตอบว่า หล่อนกลัวเขา เพราะเขามีอิทธิพลเหนือหัวใจหล่อน เขาเข้ามาใกล้ครั้งใด หล่อนก็เหมือนขี้ผึ้งที่ถูกไฟลน หล่อนใจแข็งกับเขาได้ ในยามที่เขาแข็งแรง แต่เมื่อเขานอนเจ็บ ให้อดตาหลับขับตานอน รักษาพยาบาลกันมาแบบนี้ หล่อนก็ใจอ่อนปวกเปียกไปหมด เข้าบ้านเถอะค่ะ เดี๋ยวพ่อคงกลับ หล่อนตัดบทดื้อๆ หล่อนหนีเข้าบ้าน ปล่อยให้เขาเดินเขยกตามไปทีหลัง จบบทที่เจ็ดสิบห้า